คือมีการ แข่งรถนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปลองดูกันว่าที่ตรังเขาจะแข่งรถกันยังไงนะครับผมเอาวัยรุ่นหัวเราะดิ <laughs> สุดยอดจริงเชียวหัวเราะ โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่เบลเกิดครับผม ก็ตอนนี้ผมซ้อน3650ไปนะครับ ซึ่ง
มาตามมาเลยนะ
น้องเขาบอกว่ามีการไล่650เอ้ย650ไล่เฮียละ <laughs> คือมีการแข่งรถนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปลองดูกันว่าที่ตรังเขาจะแข่งรถกันยังไงนะครับผมมันก็จะเป็นเวลาประมาณ9เกือบ10 โมงละเนี่ยครับเวลาโดยประมาณนะครับ
ยากอยู่ยากอยู่ยากอยู่
ไปทางไหนนี่
ฮะ
ไปไหน
กำลังนี่เดียว
โอเค เราจะไปดูเขายิกรถกัน ฝ่ายนี้นะครับผมว่าหลังถนนของทางเมืองตรังมันเป็นยังไง
พี่ชายแต่อยู่ว่าลูกว่าอยู่เราพี่ชายผมบอกว่าที่ว่าพี่วันนู้นแต่อันเลยผมไม่กลัวได้ไปวันนู้น
ล่ะ
วันนู้นที่ว่าพี่ด้านนั้น
ก็ มืดหน่อยนะครับผม
นวลอะไรด้านนั้น วันนี้เด็กๆบางทีแบบที่เก่งอะไรกัน
โอเค
แต่ว่านวลหลุยมาที่ว่าหลุยมาโอ๊กจากอามาเป็นริบบางทีหลุยมาจินบางทีกัน
โอเคลูกใหญ่นะครับฝ่าย
มันวันนู้นคนละนู้น
ไหนนะฝ่ายไหนนะ
ควายว่าอยู่เราพี่ชาย
ฝ่ายห้วยยอดนะครับผมเขาจะแบบเล่นแบบรถรุ่นใหญ่ๆแต่ว่าฝ่ายเนี่ยเขาจะแบบเล่นแบบลูกเล็กๆเอานะประมาณ53อ่ะอ๋อโอเค
มัน ว่าได้ดี บาง วันนู้นก็หลุยกูอย่างดังไปเขา
เดี๋ยวเราไปดูเมืองตรังกันว่าเมืองตรังย่านตาขาว
กูอย่างดังแล้วตีรถ
เขาเล่นกันยังไงนะครับไปทางไหน
ทางนี้พี่ชาย
เนี่ยนะ
นั่นอยู่ที่ไหน
อยู่เทิร์นก่อน เอา
พี่ชายอันไปเลยโอ้นี่เป็นตัดต้นนี่ ด้วยเลย
เย็ดแค่เอาว่ะเราเจอวัยรุ่นแล้วหนึ่ง250นะครับคันนี้เป็นZXR 250โอ้ไปไหนเนี่ยคลิปนี้ผมไม่รู้ว่าเขาจะไล่กันหรือเปล่านะครับแต่ว่าทางเมืองตรังเห็นน้องเขาบอกว่าเขาจะไล่รถกันยิกรถกัน
ยิงแล้วไหม ยิงแล้วไหม ฮะก็ยิงกันแล้วมั้ย ก็ยิงกันแล้วไหม ไม่รู้ไม่มาดิ เนี่ยเราไปกันนี่ไปตั้งที่ไหนเนี่ย ต้นโน้น
เผื่อใครอยากติดตามนะครับคลิปนี้ก็ติดตามที่ช่องเล็กแล้วกันนะครับผมเพราะว่าช่องใหญ่ผมจะไม่ลงแน่ นะครับโหเยเคโคตรสุดว่ะ เอาไว้รุ่นเอา
เราอะไร อะไรวะไปอะไรกันเราอะไร
250
อะไรตัวกันไม่ไหมตัว ด้วย
ไปเราไปเจอกันที่เขาแข่งกันเลยแล้วกันนะครับว่าเขาจะลิกยศกันหรือเปล่านะครับผมไปวัยรุ่นยาวไปอันนี้ไปไกลไหมอ่ะ
จะไม่ได้รัก ตีว่ารัก10 โลได้นะว่าประมาณโดยประมาณนะ
อ๋อ โอเคน่าจะไม่ไกล เอาวัยรุ่นหัวเราะดิ <laughs> สุดยอดจริงใช่หัวเราะ
กด
แล้วรีบไม่ไหว ผมว่าน้องตก106แล้วเมื่อกี้3คนน่ะซ้อน3มาแล้วผมโคตรกลัวผมคือคลิปเนี้ยผมตั้งใจที่จะไปดูหลังถนนของจังหวัดตรังว่าเขาเล่นกันยังไงนะครับผมเผื่อใครแบบอยากรู้แนวทางอะไรเงี้ยบางทีแบบแต่ละที่เขาอาจจะเล่นไม่เหมือนกันนะครับผมอาจจะเล่น1,000 เมตร แต่ส่วนมากเขาน่าจะเล่นพันเมตรนะครับผมเพราะว่ารถส่วนใหญ่ไล่ลูกเล็กลูกคันเล็กๆก็น่าจะแบบประมาณสัก1,000 เมตรแหละส่วนใหญ่อะหลังถนน1,000 เมตรโลนึงนะครับโอเคเดี๋ยวไปถึงตรงนู้นแล้วก็ไปเจอกันอีกรอบครับไปโอ้โหตอนนี้ประมาณโอ้โหมาอีกคันนึง
ยายอะไรก็ได้ดียาย
ก็คลิปนี้นะผมดูแบบเพื่อเป็นความสนุกนะครับอย่าแบบดราม่ากันนะครับผมตอนนี้ผมมาอยู่เมืองตรังละถือว่าเป็นตัวแทนพี่เบลแล้วกันนะครับผมโอ้โหวัยรุ่นเต็มเลยสวัสดีครับวัยรุ่น <laughs> สุดยอดเต็มเลยนะครับ
ลงกัน
เยอะแยะมากมาย
เดี๋ยวยกไป
1 2 3 4 5 6 6 คัน 7 คัน 8 คัน 9 คัน 10 คันพอดีเป๊ะ เอาละรอแต่คืนนี้
แต่ที่หัวนะ บอกแต่ที่บอกแต่ที่บอกแต่ที่
นี่ถ่ายอยู่โอ้ยรุ่นเยอะมากนะครับที่นี่ไฟเต็มถนนเลย เย้เคเอาว่ะ <laughs> มาดูว่าวัยรุ่นที่นี่เขาวิ่งกันเท่าไหร่นะครับ เย้เคเอาว่ะ เอาว่ะ โอ้เราว่าไอ้เหี้ยเอาว่ะ เอานั่งขับเอา <laughs> โคตรเดือด เราต้องระวังนะครับมืดมองไม่เห็น โอ้โหเยอะมากไอ้เหี้ยเต็มถนนอ่ะ
โอ้
อันตรายมาก
จะได้
พาน้องเขามาเสี่ยงด้วยประเด็น <laughs> ซ้อนสองอ่ะถ้ามาแต่ผมไม่ซีเรียสไง ซ้อนสองซ้อนสามมาตอนเนี้ยถ้าพ่อผมเนี่ย เอาคลิปนี้ติดตามช่องเล็กนะครับผม ช่องพี่เบลนะครับ เดี๋ยวแค่โคตรเดือดหลังถนนโคตรเดือด ไม่ใช่หลังถนนหรอกแบบออกที่กลางคืนไงกลางวันมันร้อน <laughs> โคตรสุด โอ้ยเวฟ 110น้ำเยอะมากมีเยอะมาก
อัดไป คนไหนก็เร็ว อัดไปคนไหนก็เร็ว โจนน้องนี่จะแบบนี้
เอา โอ้โหแม่งล่อผ่าไฟแดงเลย หัวแถวลูกอะไรมันเนี่ย
หลังเอาใหญ่ตั้งแล้ว
เอเค เอาเรื่องว่ะ
ตั้งแล้วตั้งแล้ว
ไหนอะ
เนี่ยใกล้จะรถ
ตรงไหนอะ
ตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวตามมาดิก่อนมาดูยีกันตึ๊บไหม เดี๋ยวจะรถ
พี่กลัวเองตกอะไม่ใช่อะไร
หรือพวกโกตึงอย่างนี้
คนหลังดิขอละขับช้าๆดีกว่าอ๋อเขาไล่ตรงนู้นเหรอ
มันก็ไหลมันไปนัวมันได้ยาวสูงแบบเลยมั้ง
250เอาเรื่องเอาเรื่อง คันนี้วิ่งเท่าไหร่ครับ
ฮะ
วิ่งเท่าไหร่ครับคันนี้
ครับ
103 250คันมันเป็นรถลุยนะครับผมแบบรถทางไกลส่วนมากออกทริป สุดยอดสุดยอด โอ้โหเฮียแม่งจะหัวเราะอีกแล้ว เดี๋ยวเรามาดูเขาไล่กันนะโอ้ยมาแล้วมาแล้ว
เราที่อะไร
โหสุดยอดมากไปแบบปกติเขาวิ่งคู่นะครับแต่ว่าที่นี่ไปแบบว่าโอ้โห สุดยอด โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมถือว่าพามาดู รถ เขาเรียกแข่งกันแหละน่าจะแข่งแต่แข่งเป็นกลุ่มนะครับส่วนใหญ่ โอเคคลิปนี้ไม่น่าฝากกดไลค์กด subscribe กำลังใจพี่เบลเกิดด้วยนะครับผมไปละสวัสดีครับ
Yo, all these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing? Did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light. I need to breathe, get me up and out of.